ที่อยู่บนสวรรค์ ที่ยังประทานลมหายใจให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรง เปิดหูเปิดตาเปิดใจข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ ได้รับพระวจนะของพระองค์ทุกๆคำสอนที่มาจาก สวรรค์มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรด ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสติมีปัญญาในการเรียนรู้ทุกถ้อยคำที่มาจากพระองค์ทุกถ้อยคำ ที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับวันนี้เราจะมาดู ฮีบรูนะครับฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง27นะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะเผื่อคนที่เขาดูใน YouTube ของเราหรือว่า LINE ของเราเขาจะได้รู้ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง27นะครับ Hebrew chapter 10 19 to 27. The full assurance of faith. Therefore, brothers, since we have confidence to enter the holy place by the blood of Jesus, by the new and living way that be opened for us through the curtains, that is, through his flesh. And since we have a great priest over the house of God, let us draw near with a true heart in full assurance of faith, with our heart sprinkled clean from an evil conscience and our body washed by pure water. Let us hold fast and confessions of our hope without wavering, for he who promised is faithful. And let us consider how to stir up one another and to love and good do and good works, not neglecting to meet together as in the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the days drawing near. For if we go on sinning deliberately after receiving the knowledge of the truth, there no longer remain a sacrifice for sins, but a fearful expectations of judgment and the fury of fire that will consume the adversaries. This is the writing in Hebrews chapter 10, 19 to 27. Thank God, praise the Lord.
Next we go to in Chinese chapter. 接下来เป็นภาษาจีนนะครับ希伯来书第10章第19到27节，劝勉和警戒ครับต่อไปเป็นภาษาจีนนะครับ 希伯来บทที่10ข้อที่19ถึง27นะครับ弟兄们，我们既因耶稣的血得以坦然进入至圣所，是藉着他给我们开了一条又新又活的路，从幔子经过，这幔子就是他的身体。又有一位大祭司治理神的家，并我们心中天良的亏欠已经洒去，身体用水洗净，就当存着诚心和充足的信心来到神的面前，也要坚守我们承认的指望，不至于动摇，因为那应许我们的是信实的。又要彼此相顾，激发爱心，劝勉行善。你们不可停止聚会，好像那些停止惯了的人，倒要彼此勉励，既知道那日子临近，更当如此。因为我们知道，因为我们得知真道以后，若故意犯罪，赎罪的祭就再也没有了。唯有战兢等候审判和那烧灭众敌人的烈火。感谢主，这就是在希伯来书第10章第19到27节所写的。ต่อไปนะครับเราอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ เราอ่านช้าๆเพื่อ คนที่เขาอ่านไม่ออกหรือว่า ไม่ค่อยได้เห็นจะได้ยินนะครับ เราอ่านช้าๆมัทธิว ฮีบรู บทที่19ถึง27ฮีบรูบทที่10ข้อที่19ถึง23นะครับ เราอ่านพร้อมๆกันนะครับ1 2 3
เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย
เมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ โดยพระโลหิตของพระเยซู ตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิต ซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราผ่านเข้าไปทาง
ม่านนั้น
คือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่
เหนือ
หมู่คนของพระเจ้าแล้ว ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความ
ไว้ใจเต็มที่
มีใจที่ได้รับการประ
พรม
ให้พ้นจาก
มโนธรรม
มโนธรรมที่
ที่ไม่ดี และมีกายที่ล้าง
ที่ ชำระด้วยน้ำสะอาด ขอให้เรายัง
คง
ยึดมั่นในความหวังที่ประกาศ
รับไว้
นั้น
โดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ต่อไปนะครับบทที่ 24 ถึง 27 นะครับ 1 2 3 และ
ขอให้เรา
พิจารณาดูเพื่อ
จะปลุกใจกันและกัน
ให้มีความรักและทำความดี
อย่าขาดการประชุม เหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านรู้อยู่ว่า
วันนั้น
ใกล้เข้ามา
แล้ว เพราะถ้าเรายังจงใจทำบาปอยู่เรื่อยๆหลังจากได้รับความรู้เรื่องความจริงแล้ว ก็จะไม่มีความ
เครื่องบูชาลบบาปเหลืออยู่เลย
เหลืออยู่เลย
แต่จะมี
ความ
หวาดกลัว
ในการ
รอคอยการพิพากษา
และไฟอันร้ายแรงซึ่ง
จะเผาผลาญบรรดาศัตรู
อาเมนขอบคุณพระเจ้าเนาะ วันนี้ยาวหน่อยนะครับฮีบรูเพราะจำเป็นต้องเป็นหนึ่งบทนะครับ ครับพี่น้องครับ เราซื้อให้ดูภาพนี้ฮะก็คือ อัครทูตเปาโลเขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรฮีบรู ตอนนั้นคือ ตักเตือนนะครับว่าคริสตจักรกำลังมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการว่า ความเชื่อ ลดลง คนไม่ค่อยเข้าโบสถ์นะครับ แล้วก็มีใคร ซึ่ง ชินนะครับว่าไม่มาประชุมก็คือไม่เข้าโบสถ์ไม่มาหาพี่น้องกลายเป็นนิสัยไป แล้วก็อาจารย์เปาโลอัครทูตเปาโลก็เตือนนะครับ เตือนคริสตจักรว่าคืออย่าชินให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วเราแสดงปันนะคือว่า ไม่ใช่ว่าที่บ้านไม่มีพระเจ้าที่บ้านก็มีแต่ว่า วันอาทิตย์นะครับพระเจ้าสร้างโลก6วันสร้างมนุษย์ด้วยแต่ว่าวันที่6เป็นสัปโตเราควรจะมาโบสถ์เพื่อจะได้ รับพระพรหนุนจิตชูใจกันนะครับ อันนี้คือภาพของอัครทูตเปาโลนะที่เขียน อัครทูตเปาโลเป็นห่วงคริสตจักรฮิบรูที่ฮิบรูมากเลยฮะ เลยเขียนจดหมายตักเตือนว่า อย่าขัดโบสถ์บ่อย ถ้าไม่จำเป็นก็คือ ให้มาโบสถ์ทุกอาทิตย์นะครับอันนี้คือเป็นการตักเตือนไม่ใช่แค่ยุคนั้น เป็นการตักเตือนพวกเราด้วยนะครับเราจะอ่านอีกครั้งนะครับนี่ฉบับ11นะครับของ HNIV นะครับ และขอให้เรา พิจารณาดูว่าจะทำอย่างไร จึงจะปลุกใจซึ่ง กันและกันให้มีความรักและทำความดีพี่น้องครับเห็นไหมถ้าสมมติว่าวันไหนเรา เคยได้ยินนะว่าเวลาคนใดคนหนึ่งอ่อนแอ นะครับแล้วถอดใจเนี่ย เวลามาโบสถ์นะถ้ายังอยู่ที่บ้านจะไม่มีพี่น้องมาหนุนจิตชูใจกันและกันนะ อยู่ที่บ้านบางคนก็ยิ่งคิดยิ่งไม่มีทางออกแต่ถ้ามาที่โบสถ์อย่างน้อยมาปรึกษาหารือกันนะ อธิษฐานเผื่อกันและกันนะครับหนุนจิตชูใจให้กำลังใจกันและกัน อย่างที่คุณพ่อวานว่าทุกอย่างกันและกันนะครับ บทที่15นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าขาดการประชุมเหมือน อย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่า วันนั้น ใกล้เข้ามาแล้ว วันนั้นก็คือวันพระเยซูจะเสด็จมา คือวันสิ้นยุคนะครับ พี่น้องครับวันนั้นเมื่อวานเราดูข่าว 10:30 นของ ช่อง NTV เนาะ มีแต่ ภัยพิบัตินะครับ แล้วก็มีหิมะลงซึ่งไม่ใช่ฤดูของหิมะแต่หิมะก็ลงนะครับ เขาเรียกลูกอะไรลูกเอ็ดใช่ไหมฮะที่เป็นก้อนใหญ่ๆเป็นก้อน หิมะ ตกลงมานะครับ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้สงวนก็เล่าให้เราฟังว่าโอ้บ่อไรบ่อปลาเน่นนะครับปลาตาย นี่คือเป็นสัญญาที่ เขาเรียกว่า อากาศแปรปรวนเนาะทำให้ เราแม้กระทั่งปลายังไม่สามารถปรับปรุง อุณหภูมิในที่ในน้ำได้นะครับ พี่น้องครับคือที่ประเทศมาเลเซียนะครับเราจะกลับไปเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับที่ด่านนอกนะครับ ทำไมคิวยาวเข้าด่าน เพราะว่าที่รัฐกระด้านนะครับที่ติดกับชายแดนด่านนอกเนี่ยคือติดกับสงขลาเนี่ย เขาไม่ขายเนื่องจากเป็นอิสลามเขาไม่ขายเหล้าเขาไม่ให้กลางคืนไม่แบบคาราโอเกะไม่มี ทีนี้ชาวมาเลเซียที่อยู่ชายแดนเขาก็เข้าไป เราจะเห็นคนเยอะมากเลย ก็บอกว่าคือเขาไม่ขายเหล้าไม่ให้ร้องเพลงไม่มีบันเทิงอ่ะทีนี้คนชายแดนแถวนั้นก็เข้าไปในด่านนอกนะครับ ไปหาความสุข แต่ทุกคนเราทราบอยู่แล้วไม่มีความสุขนะครับก็ทำให้ยิ่งเครียดขึ้นไปถ้าเมาเหล้าก็ยิ่งทำให้ยิ่งเครียดเสียสุขภาพไปด้วยนะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างชาวโลกนะครับกับคริสเตียนนะครับ เอาต่อไปนะครับ เมื่อ เราได้รับความรู้เรื่อง ความจริงแล้วแต่เรายังขืนทำผิดอีก เครื่องบูชา ลบบาปนั้นก็จะไม่มีเหลืออีกเลย อันนี้ทำให้เราคิดได้ว่าคือบางทีเรา เหมือนกับเขียนไว้ในพระคัมภีร์ถ้าพระเจ้าชำระให้เราสะอาดเราเอาผีที่ในตัวเราออกไปแล้ว เรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว นะครับทีนี้ถ้าเราไม่เอาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในตัวเรา ไม่เอาพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวเรา อย่างที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ออกไปหนึ่งตัว เข้ามา7ตัว อันนี้ก็ได้ข่าวมาจาก สงวนเหมือนกันว่า อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม2 อาทิตย์ที่แล้วที่กองไอ้จารสุสูนะมีคน แขวนคอตาย ก็คือเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะคือ ไอ้ถ้าเราไม่เอาพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา อย่าลืมนะครับอาจารย์แต่ก็เคยแบ่งปันว่าไอ้สิงเหมือนกับไอ้ฝ่ายตรงข้ามจะเหมือนกับสิงโตคำรามตลอดเลยจ้องที่จะ งับเราทีละคนทีละคน ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆด้วย พี่ก้อยก็เห็นนะเวลาไปตะยางก็เห็นไอ้พวกนั้นมารบกวน เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่า เรา นะผิดอีกคือเครื่องบูชาลบบาปเนี่ยจะไม่มีอีกแล้ว ก็อุปมาเหมือนกับเรารู้กฎหมายว่าห้ามผ่านไฟแดงนะแต่เรายังทู่ซี้จะขืนนะขืนจะผ่านไฟแดง บาปจะหนักกว่าคนที่ไม่รู้กฎหมายจราจรอีกนะครับ เพราะอย่างทุกคนที่พอรู้นะครับถ้าคนที่รู้กฎหมายยังฝืนยังขืนทำ บาปแล้วก็ความผิดจะหนักกว่าคนที่ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นคือช่วยกันตักช่วยกันเตือนเนาะเราซื้อไม่ใช่อะไรคือเห็นหลายคนคือ มาหาพระเจ้าเสร็จ บางคนโรคก็หายดีทุกอย่างดีขึ้นแต่เขา กลับไปหาชาว เหมือนชาวโลกเหมือนเดิมนะซึ่งมันไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับบทต่อไปนะครับสุดท้ายครับแต่จะมีความหวาดกลัวในการ รอคอยการพิพากษา คือเราอยากไม่ให้เป็นอย่างนั้นคือว่าพี่น้องหลายท่านเสียดายมากนะครับเข้ามาเสร็จรู้สึกว่าดีขึ้นหน่อยก็คิดว่าอ้าวหายแล้วไม่ต้องมาโบสถ์อย่างขัดโบสถ์อย่างที่ เขียนไว้ในฮีบรูนะคืออาจารย์เปาโลตักเตือนเรา เตือนแล้วเตือนอีกว่าคืออย่าขัดโบสถ์นะช่วยกันบอกนะให้พี่ฝนขัดก็ดีใครๆก็ดีว่าไม่ใช่ว่าอยากจะให้โบสถ์นั่งกันเต็มดูแล้วโอ้ดูดี ดูสวัสดิ์คึกคักไม่ใช่ครับ ย้ำอีกทีนะครับออกไปตัวหนึ่งถ้าเราไม่เอาพระเจ้ากลับมาอยู่ในวิหารนี้วิหารของพระเจ้านะครับร่างกายของเราก็คือวิหารของพระเจ้านะ ถ้าผีตัวหนึ่งออกผีเก่าก็คือผีเก่านั่นแหละตัวเก่านิสัยเก่าๆอะไรเก่าๆถ้าออกไปแล้วไม่เอาพระเจ้า หรือว่าเอาแค่ชั่วคราวสักพักหนึ่งทิ้งกลับไปที่เดิม ซึ่งเราทุกคนก็รู้กันอยู่ แล้วมันจะกลับมา7ตัวทีนี้อาการจะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ วันนี้ก็แบ่งปันสั้นๆดูง่ายๆนะครับก็คือว่าการ มาประชุมกันมา เข้าโบสถ์ไม่ได้มาหาเต่าสือไม่ได้มาหาพี่นวลไม่ได้มาหาสงวนไม่ได้มาหาอาจารย์พิสิทธิ์ไม่ใช่อย่างนั้น เรามาเพื่อจะมาเพิ่มคล้ายๆว่าไปชาร์จแบตเตอรี่ตัวเราชาร์จแบตเตอรี่ฝ่ายวิญญาณของเรา ให้เรามั่นคงไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเราอยู่ที่บ้านเราสู้กันแค่ครอบครัวเดียวกลับมาที่โบสถ์สู้กันหลายๆครอบครัวหลายๆพลังมันต่างกันเยอะนะครับพี่น้อง ก็อยากจะหนุนจิตชูใจเท่านี้นะครับอยากหวังว่าคือทุกคนเข้าใจเนาะฮีบรูบทที่10ถึง บทที่10ข้อที่19ถึง27นะครับก็คือให้ทุกคน มั่นคงไว้มาหาพระเจ้าอย่า